ก็เดิมเนี่ยก็อาการสูงวัยนะคะ ก็จะมีอาการเจ็บป่วยปกติอยู่แล้ว ก็พาไปหาหมอ หลังจากที่หมอตรวจละเอียดแล้วก็เป็นตรวจเลือดก็พบว่าเป็นโลหิตจาง และหลังจากนั้นเนี่ยได้เล่าอาการให้คุณหมอฟังก็คือมีอาการท้องผูกเป็นระยะเวลานาน แล้วก็เป็นอยู่บ่อยๆ สม่ำเสมอ คุณหมอก็เลยขอตรวจลำไส้ตรวจชิ้นเนื้อเอาไปส่องกล้องนะคะ ก็เลยพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ขั้นที่2ค่ะ หลังจากที่รู้ว่าอาป้าเป็นมะเร็งเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยก็มีความกังวลเป็นอย่างมากเลยว่าเราจะมีวิธีการรักษาแบบไหนให้อาป้าเนี่ยหาย เราก็จะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นที่สุดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าในวัย 91 นะตอนนั้นเนี่ยเขาก็อายุมากสำหรับการผ่าตัดครั้งหนึ่ง อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าการผ่าตัดเนี่ยจะรักษาได้หายขาดจริงๆไหม ในระยะที่2 ความกังวลสุดท้ายเนี่ยคิดว่าหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยเขาจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็แข็งแรงเหมือนเดิมไหม เราก็เลยหาข้อมูล ซึ่งปรึกษากันหลายๆคนก็ได้มา พบแพทย์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แล้วก็ได้มาพบกับคุณหมอนวรา ซึ่งในขั้นตอนที่มาพบเนี่ยเรามากันหมดทั้งครอบครัวเลยค่ะ ทั้งลูกทั้งหลาน แน่นห้องคุณหมอเลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเตรียมข้อมูลกันมาอยู่แล้ว ในแง่ของครอบครัวนะคะ ว่าใครมีภาพอะไรมีข้อมูลแบบไหนอยากซักถามอะไรเนี่ย ซักถามคุณหมอกันทุกคนเลยค่ะ ปลอดภัยแค่ไหน มะเร็งเนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงไหน แล้วก็จะผ่าตัดสักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เราคุยข้อมูลถามคุณหมอเยอะมาก ซึ่งคุณหมอก็น่ารัก ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ตอบทุกคำถามให้เราเคลียร์ ให้เราเข้าใจ แล้วก็สบายใจในการที่จะรักษา หลังจากที่คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางครอบครัวก็ตัดสินใจที่จะผ่าตัดแล้วก็รักษาที่นี่ค่ะ
ก่อนจะผ่าตัดก็ เรา ตัวไม่สบายอย่างเดียวแหละ ที่โรงพยาบาลเนี่ยเรา
บำรุงราษฎร์ บำรุงราษฎร์
บำรุงราษฎร์นี่นะ แล้วหมอเขาบอกว่าเครื่องทันสมัย นี่ทำไมฉันคุยผมเขาเก่งก็จะผ่าตัดนะ วันนั้นก็ผ่าเลย
ไม่กลัว
มันไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวคือว่าเราอายุปัจจุบันแล้วมันไม่กลัวอะไรเลย ก็เวลานี้ชีวิตอยู่มีสติอยู่ก็ยังไงลูกๆหลานๆ ถึงที่เวลาจะไปก็ไปอายุมันมีจำกัด
อากงตอนที่มาเจอกันเนี่ยตอนนั้นอายุ 91 นะครับก็ มีโรคประจำตัวตามวัยคราวนี้ก็การผ่าตัดเนี่ยมันก็คือการทำให้ร่างกายบอบช้ำในระดับหนึ่งแม้ว่าการผ่าตัดอันนี้จะเป็นการผ่าตัดเล็กหรือใหญ่ก็ตามนะครับสำหรับการผ่าตัดในเคสอากงเนี่ยนะครับเราใช้การผ่าตัด2กล้องจริงๆการผ่าตัด2กล้องดีกับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะเห็นความเก่งหรือความดีของมันมากขึ้นคือมันทำให้การฟื้นตัวดีขึ้นเจ็บแผลน้อยลงนะครับแล้วก็ลุกนั่งได้เร็วขึ้น ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่จะเกิดในผู้สูงอายุเช่นปอดอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบก็จะน้อยลงคนไข้หลังผ่าตัดประมาณ5วันก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้นะครับทานอาหารได้ปกติไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเลยในช่วงหลังผ่าตัดคราวนี้การเตรียมตัวคนไข้ก่อนผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องเตรียมให้พร้อมที่สุดเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะต้องมีทีมอายุรแพทย์มาช่วยประเมินมาช่วยปรับเรื่องบางเรื่องที่มันปรับได้นะฮะอย่างเช่นในกรณีถ้ามีปัญหาเรื่องความดันมีปัญหาเบาหวานมีปัญหาหัวใจกลุ่มนี้มันเป็นการที่เราสามารถ modify หรือปรับความเสี่ยงให้มันลดทอนลงมาได้แล้วก็วิสัญญีแพทย์เขาก็จะต้องใช้เทคนิคที่เหมาะสม สำหรับผู้สูงอายุรายนั้นเพราะว่าการดมยาสลบเนี่ยมันก็จะทำให้ สมองหรือการทำงานของร่างกายบางส่วนเนี่ยมันเพี้ยนไปจากเดิมนะครับซึ่งวิสัญญีแพทย์ก็จะมีเทคนิคของเขาที่จะทำให้การดมยาสลบอันนั้นน่ะ smooth เรียบร้อยแล้วก็การตื่น สมบูรณ์แบบไม่ได้มีภาวะแฮงก์หรือว่าสับสนหลังการฟื้นขึ้นมาเราก็จะผ่าตัดในช่วงเวลาที่คนไข้ดีที่สุดนะครับอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ฟิตเหมือนอายุ40แต่ก็ดีที่สุดในช่วงอายุของคนไข้นั้นๆก็สำหรับกรณีของอากงนะครับก็ความยากลำบากก็คงเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องของโรคนะครับก้อนของอากงใหญ่ระดับหนึ่งนะฮะก็ทำให้การผ่าตัดมีความซับซ้อนนิดหน่อย อันที่สองคงเป็นเรื่องของอายุและโรคประจำตัวแต่ในส่วนนี้ก็ทีมอายุรแพทย์ทีมวิสัญญีแพทย์ก็ให้การดูแลอย่างละเอียดรอบคอบก็ทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้โดยที่ไม่มี ภาวะแทรกซ้อนอะไร
มันไม่เจ็บมันไม่รู้สึกเจ็บครับ ตั้งแต่ก่อนที่ผ่าตัดเราก็เข้ายาใส่ยาสลบเราก็ไม่รู้ แต่ผ่าตัดแล้วเราก็ไม่เจ็บปวด แล้วจนกว่าหมอลุงวันนั้นก็ มาถามว่า มีแผล รู้จักมีแผลเจ็บไหม ก็ผิวหนังมันมีเจ็บอะไรแล้วข้างหน้าก็ไม่เจ็บอะไร หมอถามมาเราก็บอกตรงๆอย่างนี้แหละ
ก็หลังจากที่ผ่าตัดออกมาแล้วเนี่ยจะต้องพักอยู่ในห้อง ICU เราก็ ค่ะสามารถเข้าไปเยี่ยมได้แล้ว ภาพที่เรากังวลเนี่ยคิดว่าด้วยวัยของเขา 91 เนี่ยหลังจากการผ่าตัดมา 5 ชั่วโมงเนี่ย น่าจะต้องมีสายอะไรที่มันระโยงระยางสายช่วยชีวิตไหมหรือว่าจะต้องให้เลือดเพิ่มขึ้นหรือจะมีสายปั๊มหัวใจอะไรเงี้ยเราก็จินตนาการไปเยอะแยะมากมายแต่พอได้เข้าไปเยี่ยมในห้อง ICU เนี่ยก็พบว่ามีแค่ สายน้ำเกลืออย่างเดียวเอง แล้วคนไข้ก็มีสติดีสามารถทักทายญาติพี่น้องลูกหลานได้ก่อนที่เราจะเข้าไปทักทายกับเขาอีก หลังจากผ่าตัดมาแล้วมากกว่า 5 ปีนะคะ ในวัย 97 ณ ปัจจุบันเนี่ย อาป้าก็ใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรง แล้วก็ลูกหลานก็มีความสุขที่อาป้าอยู่ด้วยค่ะ